เป็นที่ยืนยันนะว่า Suzuki จะยังคงอยู่ในประเทศไทยต่อไป แต่คราวนี้ก็จะมีแผนบริการหลังการขายที่ครอบคลุมทั่วประเทศ และยังไม่พอเตรียมจะเข้ารถสี่รุ่นที่จะขายในเมืองไทย แม้เราจะยังไม่ทราบว่าจะเอารถรุ่นไหนเข้า แต่ผมจะรวบรวม Suzuki จากทั่วโลกกันว่ามีรถรุ่นอะไรขายอยู่บ้างไปชมกันเลย มาเริ่มจากกลุ่มแรกกันก่อน ซึ่งจะเป็นรถยนต์ที่ขายนอกประเทศญี่ปุ่น แน่นอนว่าตัวรถก็จะมาพร้อมกับดีไซน์และฟังก์ชันต่างๆ ที่จะเอาใจคนตลาดโลกที่จะมีความหลากหลายมากๆ อ้อลืมบอกไปว่ารถที่จะมาเล่าครั้งนี้ จะเป็นรถที่ยังไม่มีขายในไทยนะครับ มาดูกันว่ามีอะไรกันบ้าง มาเริ่มกันที่รถท็อปฮิตที่หลายคนร้องขอกันอย่าง Jimny ห้า ประตู เพราะว่ารุ่นสามประตูนั้นได้เอาเข้ามาขายในไทย ด้วยการจับฉลากว่าใครจะได้มีสิทธิ์ซื้อรถรุ่นดังกล่าวในราคา หนึ่งล้านเจ็ดแสน บาทมีทอน แน่นอนว่ามาเป็นแบบ ห้า ประตูทั้งที ก็จะมาพร้อมกับขนาดรถที่ใหญ่ขึ้น ความอเนกประสงค์ก็จะเพิ่มขึ้น และที่นั่งด้านหลังก็จะมีพื้นที่กว้างขึ้น แต่ระบบความปลอดภัยบางอย่างอาจจะลดลง เนื่องจากว่าในประเทศอินเดียผู้ที่ ประเทศที่ผลิตรถรุ่นนี้ยังไม่มีความเข้มงวดในส่วนนี้ แต่อย่างไรก็ตามในภายหลังระบบ เอ ดี เอ เอส นั้นอาจจะมีการติดตั้งอยู่ก็เป็นได้นะ เพราะว่าคู่แข่งทางฝั่งอินเดียเขาก็เริ่มติดตั้งกันแล้ว ส่วนรายละเอียดจัดเต็มนั้นผมได้เล่าไปตอนที่ช่วงคันนี้เปิดตัวใหม่ๆแล้ว จะเป็นยังไงไปย้อนชมกันได้เลยครับ คันต่อมาคันนี้คนเรียกร้องเยอะพอๆกันเลย เผลอๆอาจจะเยอะกว่าด้วยซ้ำสำหรับ Suzuki Fronx ซึ่งแน่นอนว่าตัวรถนั้นก็จะมาเป็นแบบ crossover ยกสูงกันเลย ซึ่งชิ้นส่วนภายในนั้นจะแชร์ร่วมกับ Baleno และ Swift รุ่นล่าสุด พร้อมกับออปชั่นอะไรต่างๆนั้นที่เรียกกันเลยว่าไม่น่าเกลียดเท่าไหร่นัก และดูร่วมสมัยเสียด้วยซ้ำ มาพร้อมเครื่องยนต์เทอร์โบและ Mild Hybrid สเปคเต็มดูได้ที่ลิงก์ของรถรุ่นนั้นๆได้เลย ในเมื่อเราพูดไปว่า Fronx คือพื้นฐาน Baleno แล้ว แล้วก็เอา Baleno มาก่อนเลย ซึ่งจะเป็นแฮชแบ็กห้าประตูที่จะมีดีไซน์ที่ดูหรูหราและพรีเมียม ซึ่งภายในนั้นก็จะเหมือนกับ Fronx แต่ว่าโทนสีที่ใช้จะต่างกันนั่นเอง แถมยังใช้ขุมพลังร่วมกันอีกด้วย อย่างไรก็ตาม บางประเทศนั้นไม่ได้เอารถรุ่นนี้เข้าไปขายเหมือนกับโฉมแรก เพราะว่าก็จะมี Fronx ที่เราไปก่อนหน้านี้มาขายแทน แต่ถ้าเกิดใครที่ชอบขับขี่ Suzuki ก็จะเสนอ Swift ในการทำตลาดแทน ซึ่งรถรุ่นนี้ ณ เวลาที่ Suzuki ยังไม่ปิดโรงงานในไทย รถคันนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวเต็งที่ยืนยันว่าอาจจะมาไทยแน่นอน เพราะว่ายอดขายของ Swift นั้นก็จะเป็นอันดับหนึ่งของ Suzuki ประเทศไทยอยู่แล้ว แต่พอปิดโรงงานปุ๊บ ชะตากรรมของรุ่นนี้ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะสับสนเลยทีเดียว แถมบางเจ้ายังบอกว่า อาจจะไม่ได้ขายในไทยเสียด้วยซ้ำ และคันนี้จะได้ไปต่อหรือไม่ เอาเป็นว่าขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของ Suzuki ในญี่ปุ่นและประเทศไทยครับ คันต่อมาก็จะเป็น crossover แบบเดียวกับ Fronx แต่ก็จะมีขนาดเล็กกว่า และอายุตลาดก็จะใกล้ครบ สิบ ปีเข้าไปแล้วสำหรับ Suzuki Ignis ซึ่งแน่นอนว่าก็จะมีขนาดไล่เลี่ยกับ Swift นั่นแหละ แต่ก็จะมีการยกสูงตามเทรนด์ของ crossover ที่ในช่วงนั้นเริ่มเป็นที่นิยมเรื่อยๆ แต่ถามว่ารถรุ่นนี้มาไทยไหม โอกาสน่าจะน้อยแล้วแหละ เพราะว่ามันอยู่ในช่วงปลายของปลายอายุตลาดแล้ว ซึ่งไม่แน่ใจเหมือนกันว่า Suzuki จะลากขายไปถึงเมื่อไหร่ ต่อมาก็จะเป็น Suzuki S-Cross Crossover ที่เชื่อว่าหลายคนอาจจะไม่รู้จัก แต่ถ้าย้อนไปถึงต้นตระกูลจะพบว่ามันคือ เอส เอ็กซ์ โฟร์ ที่เคยขายในบ้านเราช่วงหนึ่งนั่นแหละครับ แม้ตัวรถจะไม่ใช่แบบ เอส ยู วี จ๋าๆ ก็จะเป็นรูปทรงที่หลายๆคนนั้นชื่นชอบกันอีกด้วย และเน้นขายในฝั่งยุโรปเป็นหลัก และถ้าถามว่าโอกาสที่จะมาเอเชียมีไหม ก็ยังพอมีอยู่นะ แต่ว่าต้นทุนนั้นอาจจะสูงกว่าเพราะว่านำเข้าจากฝั่งยุโรปนั่นเอง ถ้าเป็น เอส ยู วี แท้ๆ ก็จะมี Suzuki Grand Vitara ซึ่งตัวรถนั้นก็จะใหญ่พอๆกับ S-Cross ที่เราไปก่อนหน้านี้ แถมข้าวของนั้นก็ให้ใกล้เคียงกันด้วย โดยจะเน้นทำตลาดในฝั่งเอเชียเป็นหลัก ซึ่งยุโรปนั้นก็จะเอา S-Cross นั้นไปอุดช่องว่างในส่วนนี้แทน แต่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าโอกาสที่จะเข้ามาขายนั้นมีเยอะหรือไม่ อ้อลืมบอกไปว่าคันนี้ไปขายในแบรนด์ Toyota ชื่อ Urban Cruiser Hyryder ในประเทศอินเดียอีกด้วยนะ พอมาเป็นชื่อ Vitara เพียวๆ พบว่าตัวรถก็จะเล็กลงมาหน่อย และที่สำคัญก็จะเน้นขายในญี่ปุ่น และฝั่งยุโรปเป็นหลัก แถมออปชั่นบางอย่างนั้นก็อาจจะดูตกยุคไปบ้าง เนื่องจากรถคันนี้ออกมาตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า แล้ว แก่กว่า Baleno อีกนะเนี่ย แม้แผนยุติการผลิตของรถรุ่นนี้จะยังไม่ชัดเจน แต่คาดว่าจะขายไปเรื่อยๆ จนกว่ารถนั้นจะไม่สามารถทำตลาดได้เนื่องจากกฎหมายความปลอดภัย และมลพิษไอเสียที่เข้มงวดขึ้น แต่ในประเทศอินเดียก็จะมี Suzuki Brezza ซึ่งรุ่นที่แล้วก็จะเป็น Vitara Brezza โดยตัวรถนั้นจะออกแบบเอาใจคนอินเดียโดยเฉพาะ ซึ่งข้าวของนั้นก็จะแชร์กับบรรดาพวก Suzuki หลายๆรุ่นเช่นกัน และขายแค่ประเทศนี้ประเทศเดียว เพราะว่าในต่างประเทศก็จะมี Fronx และ Grand Vitara เข้ามาเสริมตลาดอีกด้วย อ้อลืมบอกไปว่าเมื่อก่อนนี้รุ่นที่แล้วก็เคยขายชื่อ Toyota Urban Cruiser เพียวๆ แต่ทุกวันนี้ไม่มีแล้วครับ เพราะว่ามันมีรุ่นที่ดีกว่านั้นมาสวมชื่อแทน อันที่จริงถ้า Suzuki ตัดสินใจเปิดตัว Celerio โฉมใหม่ หน้าตาก็จะมาเป็นแบบนี้นะครับ เส้นสายก็จะดูโค้งมน และก็ภายในจะมีการลดส่วนที่ไม่จำเป็นออกไป พร้อมกับติดตั้งขุมพลังที่พอวิ่งในเมืองได้อีกด้วย แต่สำหรับประเทศไทยนั้น Suzuki ตัดสินใจลากขาย Celerio เป็นปีที่สิบ เท่ากับว่ารถรุ่นนี้ดูเหมือนว่าอาจจะไม่ได้ไปต่อนะ แต่ถ้าเกิดใครชอบดีไซน์รถรุ่นนี้ก็มาคุยกันได้นะครับว่าชอบส่วนไหนและอยากให้มาไทยหรือเปล่า นอกจาก Ciaz แล้ว Suzuki ก็ยังมี Swift Sedan อีกโฉมที่ชื่อว่า Swift Design งานดีไซน์นั้นไม่ต้องห่วงครับ แปลงจาก Swift นิดเดียวเองก็คือกันชนหน้าและครึ่งคันหลัง ส่วนที่เหลือนั้นก็ใช้ part ร่วมกัน แม้กระทั่งแผงแดชบอร์ดยังเหมือนกันเป๊ะ แต่ถึงกระนั้นรถรุ่นนี้ก็ยังคงขายในบางประเทศอีกด้วย แต่โฉมต่อไปจะมีหรือไม่ขึ้นอยู่กับความใจดีของ Suzuki ทางฝั่งอินเดียและญี่ปุ่นนะครับ ส่วนคันต่อมาเป็น crossover ที่น่าจะเรียกว่าเล็กที่สุดของ Suzuki เท่าที่เคยทำมาก็ไม่ผิดเท่าไหร่นัก ในชื่อว่า Espresso ดีไซน์นั้นอาจจะดูแข็งแกร่ง แต่ภายในก็จะมีความพอเพียงอยู่ก็คือ มีแค่มาตรวัด เครื่องเสียง แอร์ และช่องเก็บของจัดเต็ม ส่วนสวิตช์กระจกไฟฟ้านั้นก็จะกองไว้ที่ตรงกลาง เพื่อให้ใช้งานได้ง่ายขึ้น แถมขุมพลังยังมีขนาดเล็ก และไม่มีเกียร์ออโต้แบบแท้ๆ เพราะว่าก็จะมาพร้อมกับเกียร์กึ่งอัตโนมัติแบบเดียวกับ เอ็ม จี สาม แทน ซึ่งบางประเทศที่เอามาขายนั้นก็จะมองว่ารถนั้นมีราคาค่อนข้างสูง และรายได้ก็อาจจะต้องกัดฟันอยู่พอสมควรกว่าจะซื้อรถได้ ก็เลย offer รถที่สามารถเข้าถึงได้ง่ายขึ้นด้วยเช่นกัน แต่ถ้าเกิดใครไม่ชอบเวอร์ชัน crossover ก็จะมี Suzuki Alto เป็นอีกทางเลือก ซึ่งแน่นอนว่าใครที่อยากได้รถมือหนึ่งในราคาที่เข้าถึงสบายๆนั้น รถรุ่นนี้ก็จัดให้สมกับเป็นรถ A segment ในยุคปัจจุบัน ที่จะมีระบบไฟฟ้าติดปลายนวมบางส่วน และระบบความปลอดภัยที่จะให้ผ่านมาตรฐานที่เข้มงวดขึ้นเรื่อยๆ นั่นแหละครับ ข้ามฝั่งไปที่รถเพื่อการพาณิชย์กันบ้าง ในตลาดโลกก็จะมี Suzuki Eco ซึ่งจะเป็น Every โฉมเก่าที่ลากขายเพื่อเน้นการใช้งานจริงโดยเฉพาะ แต่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะเอาเข้ามาขายหรือไม่ เนื่องจากว่า Suzuki เองก็ต้องรับมือกับ Hilux Champ ที่จะเป็นคู่แข่งทางอ้อมๆของ Carry ทำให้ยอดขายนั้นก็อาจจะ drop ลงไปเมื่อเทียบกับช่วงที่ Hilux Champ นั้นเกิดมาเสียด้วยซ้ำ แม้ว่าเบื้องต้นยังคงสงวนให้กับบางประเทศ แต่ในอนาคตจะเข้ามาขายในไทยหรือไม่อันนี้ไม่รู้นะครับ และคันสุดท้ายที่ขายนอกญี่ปุ่นอย่าง Wagon R ซึ่งอันเนี้ยจะล็อกให้แค่ในโซนอินเดียเท่านั้น แน่นอนว่าตัวรถก็จะดูเชยกว่าเวอร์ชันญี่ปุ่นเป็นอย่างมาก พร้อมกับภายในห้องโดยสารที่จะไม่ต่างกับพวก Alto และพวก S-Presso เลยก็คือ เน้นของเท่าที่จำเป็น แต่ยังไงก็ตามรถคันนี้ก็ยังคงทำตลาดต่อไปเรื่อยๆ เพราะว่าเพิ่งปรับโฉมเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมานั่นเอง หลังจากไปดูฝั่งตลาดโลกไปแล้ว คราวนี้เราก็จะไปดูรถที่ขายในญี่ปุ่นกันบ้าง ซึ่งตัวรถนั้นดีไซน์ก็จะน่ารัก และก็จะมี character เป็นของตัวเอง แต่โอกาสที่มาขายนั้นก็น้อยลงเข้าไปอีก เพราะตัวรถนั้นจะเอาใจตลาดบ้านตัวเองโดยเฉพาะ เราจะเริ่มจากรถที่มีขนาดใหญ่ไปจนถึง K-car กันเลย เริ่มจากคันแรกที่ผมมองว่า potential น่าจะสูงอยู่เหมือนกัน ก็คือ Solio แม้ตัวรถนั้นจะขายในญี่ปุ่นเป็นหลัก แต่ด้วยความอเนกประสงค์และดีไซน์นั้นก็ถูกใจคนไทยอยู่ไม่ใช่น้อยเลย แต่ถึงกระนั้นก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า Suzuki จะยอมเปิดใจขายนอกตลาดญี่ปุ่นหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ส่วนอีกคันหนึ่งก็จะเป็น crossover ที่จะมีดีไซน์หน้าตาน่ารักอย่าง Cross B แน่นอนนะครับว่าเส้นสายนั้นก็อาจจะมีความเป็นเคคาค่อนข้างสูง ซึ่งก็ไม่แปลกครับ เพราะว่าต้นฉบับนั้นนั่นก็คือ Suzuki Hustler ซึ่งทุกคนนั้นได้เห็นตัวจริงกันไปแล้ว รู้สึกว่าอยากให้รุ่นนี้เข้ามาขายในไทยจัง แต่ก็นั่นแหละครับ เคคามักจะมีข้อจำกัดในเรื่องขนาดและเครื่องยนต์ ที่แม้ว่าในญี่ปุ่นถือว่าพอเพียง แต่ในหลาย ๆ ประเทศที่จะมีสภาพถนน และการจราจรที่โหดร้ายกว่านั้น จึงไม่เหมาะกับที่จะเอาเคคาเข้าไปขายในบางประเทศ แต่อย่างไรก็ตาม ตั้งแต่ช่วงนี้เป็นต้นไปจะเป็นรถเคคาทั้งหมด ซึ่งโอกาสขายในไทยนั้น เรียกได้ว่าน้อยมาก ๆ เลยทีเดียว ต่อมาแล้วก็จะมาดูรถเคคาประตูสไลด์กันบ้าง ซึ่งก็เริ่มได้รับความนิยมจากความอเนกประสงค์ที่ให้มาจัดเต็ม เริ่มจากเอเวอรี่กันก่อน ซึ่งก็จะมีทั้งแบบรถเพื่อการพาณิชย์ที่จะมีออปชั่นเท่าที่จำเป็น กับเวอร์ชัน wagon ที่จะให้ความอเนกประสงค์แบบจัดเต็ม เนื่องจากตัวรถจะมีความเป็นทรงกล่องทำให้ความอเนกประสงค์นั้นค่อนข้างสูงจนชนิดที่ว่าสามารถทำเป็นห้องห้องหนึ่งได้เลยทีเดียว แต่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าในอนาคตเอเวอรี่โฉมนี้จะได้เป็นตัวแทนของ Eco ที่จำหน่ายในอินเดียและแอฟริกาใต้หรือไม่ รุ่นต่อมาก็ได้อัปเกรดความน่ารักไปอีกในชื่อว่า Spacia ซึ่งจะมีดีไซน์ สีสัน ภายในห้องโดยสารใกล้เคียงกับรถเก๋งมากขึ้น แน่นอนว่าข้าวของก็ต้องจัดเต็มยิ่งขึ้นด้วยเช่นกัน ถึงแม้ว่าเมืองไทยอาจจะไม่ได้เข้ามาขายอย่างเป็นทางการ แต่รถเกรนั้นก็มีค่อนข้างเยอะไม่แพ้กัน อย่างน้อยในชลบุรีผมก็เห็นคันหนึ่งแล้วแหละครับ แต่ไม่ใช่โฉมใหม่ล่าสุดที่ได้เห็นกันนะครับ แต่จะเป็นโฉมที่แล้วซึ่งยังคงขายอยู่ในชื่อ Spacia Base แน่นอนนะครับว่าดีไซน์นั้นก็จะดูเหลี่ยมขึ้น และถูกจดในฐานะเป็นรถเพื่อการพาณิชย์ อย่างไรก็ตาม ถ้าเกิดว่ารถคันนี้เราไม่รู้จักนะครับว่าเป็นอย่างไร แต่ถ้าใครที่ชอบดู YouTube แนวสายแคมปิ้ง จะเห็นว่าเมื่อก่อนนี้ช่องเดนตัน ซึ่งจะเป็นยูทูบเบอร์ชาวญี่ปุ่น เขาใช้ Spacia โฉมในภาพ แต่ว่าไม่ใช่รุ่นย่อยอย่างที่เห็นนี้ มาเป็นรถแคมปิ้งกันอยู่เนืองๆนั่นเอง แต่ถ้าใครไม่ชอบความเหลี่ยม ก็จะมี Wagon R Smile ซึ่งจะเป็นการนำชื่อ Wagon R ที่โด่งดัง มาสวมในตัวถังประตูสไลด์นั่นเอง ซึ่งดีไซน์นั้นก็จะน่ารักขึ้น แต่ความอเนกประสงค์นั้นอาจจะ drop ลงตาม character ของรถ ว่ากันง่ายๆก็เหมือนกับ crossover บางรุ่นนะครับ อารมณ์ประมาณซีดานที่จะมีประตูหลัง มากกว่าที่จะมาเป็นแบบ เอส ยู วี ซึ่ง Identity ของรุ่นนี้ก็จะมาเป็นแบบแนวๆนี้เลย ไหนๆแล้ว แล้วก็พูดถึงวากอนอาร์ต้นฉบับกันสักนิดหนึ่ง ซึ่งตัวรถนั้นก็จะมาเป็นแบบเคคาห้าประตูพิมพ์นิยม และได้ข่าวว่าใกล้จะตกรุ่น เพราะว่ารถรุ่นนี้ขายมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด แล้ว และดูเหมือนว่าข่าวของรุ่น Model Change นั้นยังคงเงียบกริบเหมือนเดิม อีกรุ่นหนึ่งที่มีดีไซน์น่ารักอย่าง Alto Lapin ซึ่งจะมาเป็นแบบเรโทรและเป็นทรงที่ได้รับความนิยมแบบต่อเนื่องสุดๆ พอรถรุ่นนี้ก็เปิดตัวตั้งแต่ปี สองพันสอง แล้วเนาะ แต่ดีไซน์นั้นบอกเลยว่ามันเป็นดีไซน์ที่สามารถมองได้ไม่มีเบื่อจริงๆ แต่ว่ารถคันนี้ยังคงขายแค่ในญี่ปุ่นเช่นเคย โดยตัวรถนั้นก็จะสร้างพื้นฐานจาก Alto รถที่ถูกที่สุดของ Suzuki ซึ่งแน่นอนว่าค่าของฟังก์ชันและขุมพลังก็จะให้แบบเดียวกันกับ Suzuki รุ่นอื่นๆ แต่ปรับขุมพลังและความปลอดภัยให้ผ่านมาตรฐานที่เข้มงวดขึ้นเรื่อยๆ แต่อย่างไรก็ตามในปากีสถานก็ได้จำหน่าย Alto โฉมที่แล้ว ซึ่งหน้าตาเหมือนกับเวอร์ชันญี่ปุ่น แต่ข้าวของนั้นตัดออกน่าจะเรียกว่าเกือบเกลี้ยงเลย เพื่อให้ราคานั้นเข้าถึงได้ง่ายขึ้น และกลุ่มสุดท้ายก็จะเป็น Suzuki ที่ไม่ใช่ Suzuki เพราะว่าตัวรถนั้นก็จะเป็นการนำแบรนด์อื่นมาแปะตรานั่นเอง ซึ่งช่วงหลังๆนั้นก็จะมาพร้อมกับทางเลือกที่เริ่มหลากหลายขึ้น โดยเฉพาะทางฝั่งโตโยต้าที่เริ่มทยอยเอารถจากเจ้านั้นมาขายกันอย่างเนืองๆ ไม่ว่าจะเป็น เริ่มกันที่ Suzuki Landy ในตอนแรกก็จะเอา Nissan Serena มาแปะเป็นแบรนด์ของตัวเอง แต่พอ Suzuki กับ Nissan นั้นความสัมพันธ์ก็ถูก drop บทบาทลง ทำให้ต้องเปลี่ยนจาก Nissan Serena มาเป็น Toyota Noah และขายแค่บางรุ่นเท่านั้น เพราะว่าถ้าจะซื้อทุกรุ่นมาขายแปะแบรนด์ตัวเองนั้น ก็ถือว่าค่อนข้างเสี่ยงอยู่เหมือนกันนะ เพราะ Noah รุ่นย่อยเยอะมากๆ ข้ามมาที่ฝั่งอินเดียกันบ้าง ก็จะมาพร้อมกับ Suzuki Invicto ชื่อและการทำตลาดนั้นบอกเลยว่าดูมีคลาสมาก แต่ตัวรถนั้นมันก็คือ Innova Hycross หรือ Zenix ในบ้านเรานั่นเอง ซึ่งถ้าเกิดใครอยากได้ดีไซน์สไตล์ Suzuki แล้วก็ไปซื้อ Innova Zenix และมาแปลงเป็น Invicto มันก็ดีเหมือนกันนะครับ รุ่นต่อมาก็คือ Suzuki A-Cross แม้หน้าตาจะดูเฉียบและโค้งมน แต่ความจริงก็คือเป็น Toyota ราฟ โฟร์ หรือ Wildlander มาขายในแบรนด์ Suzuki นั่นเอง ซึ่งแน่นอนว่าในเมื่อ Suzuki Grand Vitara นั้นขายในยุโรปเอออาจจะดูแปลกๆหน่อยเพราะว่าคุณภาพตัวรถนั้นคนยุโรปอาจจะไม่ชอบในสไตล์อินเดีย ดังนั้นการเอา ราฟ โฟร์ มาแปะแบรนด์เป็นของตัวเองนั้น อาจจะรู้สึกว่า work กว่าจริงๆ ปิดท้ายด้วย Suzuki Swack ชื่อมันก็ดูแปลกๆ แต่ตัวรถมันคือ Corolla Wagon และขายแค่ตัวถังนี้เท่านั้นด้วยนะ ตัวรถนั้นก็จะเหมือนกับพวกโคโรล่านั่นแหละ เพียงแต่ว่าโลโก้อะไรต่างๆนั้นก็จะแตกต่างกันตามระเบียบ อย่างไรก็ตาม ถ้าเกิดอยากให้เอามาขายในเมืองไทยก็ถือว่าลำบากไปเสียหน่อย เพราะลำพังโตโยต้าเองก็ขายโคโรล่าอาร์ติสยอดก็ไม่ได้สูงเท่าไหร่นัก เพราะไปเทที่โคโรล่าครอสกันหมด และยิ่งเป็นแวกอนด้วย ยอดขายนั้นอาจจะไม่ถึง สิบ คันเสียด้วยซ้ำในแต่ละเดือน ก็เลยเป็นอย่างที่เห็นนี้ และนี่คือ Suzuki ทุกรุ่นที่ทำตลาดในขณะนี้ และยังไม่เคยขายในไทยกันมาก่อน แม้จะยังไม่ทราบว่า Suzuki สี่รุ่นที่จะขายในไทยเป็นตัวไหน เผลอๆอาจจะไม่มีในนี้ก็เป็นได้ ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับความใจดีของ Suzuki บ้านเราและญี่ปุ่นว่าจะเคาะรุ่นไหนให้เอามาปล่อยทำตลาดในไทยกันบ้าง แต่ในเรื่องบริการหลังการขาย Suzuki นั้นก็ได้เตรียมความพร้อมหลายอย่าง ทั้งแอป Hello Suzuki สำหรับตรวจเช็คสถานะการซ่อมรถที่ละเอียดขึ้น รวมไปถึงการสำรองอะไหล่มากถึง เจ็ดแปด แสนชิ้น ขึ้นอยู่กับว่าอะไหล่ตัวไหนจะมีความพร้อมมากกว่ากัน ส่วนเรื่องศูนย์บริการ แม้ว่าในช่วงที่รถจีนบูมนั้นจะเริ่มทยอยปิดเพื่อไปขายแบรนด์อื่น แต่ในอนาคตก็อาจจะมีนักลงทุนใหม่ๆ เข้ามาดูแลในส่วนนี้ก็เป็นได้ เพราะทาง Suzuki เขาก็พร้อมที่จะดูแลดีลเลอร์ทุกเจ้าอยู่แล้ว ซึ่งความคืบหน้าต่อไปจะเป็นอย่างไรนั้น เดี๋ยวจะมาคุยกันในภายหลังครับ